สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมนะวันนี้นะครับผมมาอัปเดตกันนิดหนึ่งสำหรับในเรื่องของมาตรการด่วนนะเจ็ดแบงก์รัฐช่วยน้ำท่วมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าลูกหนี้นะครับในเรื่องของการช่วยเหลือภัยพิบัติน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีมาตรการ ที่ช่วยเหลือเร่งด่วนนะครับสำหรับลูกหนี้นะครับลูกค้านะหรือประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างไรบ้างนะครับเราเริ่มจากการช่วยเหลือนะครับมาตรการเร่งด่วนของธนาคารแรกนั่นคือมาตรการช่วยเหลือจากธนาคารธกสนะครับในเรื่องของน้ำท่วมล่าสุดนี้ ทางธกสครับก็จะมีการเสริมสภาพคล่องฟื้นฟูลูกค้าครับวงเงินรวม สองหมื่น ล้านบาทมีโครงการนะครับสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินปี หกเจ็ดทับหกแปด วงเงินต่อรายไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับอัตราดอกเบี้ย นะ เอ็ม อาร์ วงเล็บปัจจุบัน หกจุดเก้าเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลากู้ครับไม่เกิน สาม ปีปลอดการชำระดอกเบี้ย หก เดือนแรกไปเลยนะครับต่อมาครับโครงการสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตอันนี้วงเงินต่อรายไม่เกิน ห้าแสน บาท อัตราดอกเบี้ยนะครับ เอ็ม อาร์ ลบสองต่อปีระยะเวลาการกู้ไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับผมก็มี สอง ส่วน ถ้าพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับนะฐานลูกค้าเกษตรกรของธกส ที่ประสบภัยพิบัติธรรมชาติเรามาไล่เรียงครับเป็นโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินนะครับปี หกเจ็ดทับหกแปด นะครับก็จะเริ่มจากนะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับอันนี้เป็นฉุกเฉินนะระยะเวลาในการขอสินเชื่อครับตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไปนะไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกแปด นะครับก็ปีหน้านะอัตราดอกเบี้ยครับเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่หกร้อยละศูนย์ต่อปีก็คือไม่มีดอกเบี้ยเดือนที่เจ็ดเป็นต้นไปครับก็เป็น เอ็ม อาร์ วงเล็บปัจจุบัน เอ็ม อาร์ เท่ากับร้อยละ หกจุดเก้าเจ็ดห้า นะครับชำระหนี้คืนเสร็จสิ้นอันนี้ไม่เกินสามปีนับตั้งแต่วันกู้ นะครับสามารถผ่อนได้เป็นรายเดือนไตรมาสนะครับหกเดือน หรือรายปีนะครับตามที่มาของแหล่งรายได้และความสามารถในการชำระหนี้นะหลักประกันนะครับก็จะใช้หลักประกันหนี้เงินกู้ตามข้อบังคับและวิธีการปฏิบัติปกติของธกสเป็นลำดับแรก มีการจำนองที่ดินหรือนะครับที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่เป็นที่อยู่อาศัยให้กู้ได้ไม่เกินร้อยละเก้าสิบห้าของวงเงินจดทะเบียนจำนองรวมไปถึงนะครับมีบุคคลรับรองนะครับแล้วก็รับผิดนะอย่างลูกหนี้รวมกันหรือใช้บุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปครับเป็นคนค้ำประกันให้กู้ได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทวงเล็บแยกต่างหากจากวงเงินค้ำประกันนะครับตามเกณฑ์ปกติและให้ใช้เป็นกรณีพิเศษเฉพาะโครงการนี้นะครับนี่คือในเรื่องของสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินนะครับถ้าสนใจนะ ต่อมาครับอีกอันหนึ่งก็คือของธกสเนี่ย นะก็คือเป็นโครงการฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อนะครับเป็นค่าลงทุนนะครับไม่เกินรายละ ห้าแสน บาท ระยะเวลาขอสินเชื่อครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อัตราดอกเบี้ยครับ เอ็ม อาร์ ลบสองนะครับวงเล็บปัจจุบัน เอ็ม อาร์ ร้อยละ หกจุดเก้าเจ็ดห้า นะครับ ชำระหนี้คืนเสร็จสิ้นนะครับอันนี้ไม่เกิน สิบห้า ปีนับตั้งแต่วันกู้นะไม่ว่าจะเป็นรายเดือนไตรมาสหรือราย หก เดือนนะครับรวมไปถึงรายปีก็เลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับที่เรามีรายได้แล้วก็ความสามารถในการชำระหนี้นะครับ หลักประกันเงินกู้ครับจะใช้ลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็คือใช้หลักประกันหนี้เงินกู้ตามข้อบังคับ และวิธีปฏิบัตินะครับปกติของธกสเป็นลำดับแรก หรือนะครับจำนองที่ดินหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับเป็นที่อยู่อาศัยให้กู้ได้ไม่เกินร้อยละเก้าสิบห้าของวงเงินจดทะเบียนจำนองนะครับใช้หลักประกันบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปค้ำประกันให้กู้ได้ไม่เกินร้อยละ สองแสน บาทวงเล็บนะครับแยกต่างหากจากวงเงินค้ำประกันตามเกณฑ์ปกติที่ให้ใช้เป็นกรณีพิเศษเฉพาะโครงการนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะของลูกค้านะครับธกสที่ประสบภัยธรรมชาติหรือนะครับภัยพิบัตินะครับน้ำท่วมในครั้งนี้แล้วกันนะครับก็ดูเป็นแนวทางสนใจก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ต่อมาครับเป็นธนาคารออมสินบ้างนะครับก็จะมีการช่วยเหลือนะครับน้ำท่วมก็คือพักชำระหนี้ในเรื่องของพักชำระหนี้ครับเป็นลูกค้าสินเชื่อรายย่อยวงเงินไม่เกินสิบล้านบาทนะครับมีการพักชำระหนี้เงินต้น ลดดอกเบี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาสามเดือนนะครับสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเนี่ยก็จะมีโครงการสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติวงเงินต่อรายไม่เกินนะครับ หนึ่งหมื่น บาท หรืออัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนระยะเวลากู้ไม่เกินสิบห้าเดือนปลอดชำระนะครับเงินงวดในสามเดือนแรกนะครับ ต่อมาครับโครงการสินเชื่อเคหะผู้ประสบภัยวงเงินกู้ต่อรายสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นร้อยละสองต่อปีอ่านะครับมาดูต่อครับยังไม่หมดนะธนาคารออมสินนะครับ ในส่วนของการออกเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของมาตรการนะครับสินเชื่อให้กู้ฉุกเฉินนะครับอันนี้วงเล็บครับผ่อนเกณฑ์อนุมัตินะนะคำว่าผ่อนเกณฑ์อนุมัติเนี่ยหมายว่าเกณฑ์อาจจะลดหย่อนนะครับยืดหยุ่นลงนะครับนะไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อรายเอออันนี้ดีนะครับผมนะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสามเดือนแรกไม่ต้องใช้หลักประกันนะครับโอ้อันนี้ก็เชื่อว่านะครับน่าจะง่ายขึ้นนะครับให้กู้ซ่อมบ้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับของราคาประเมินซ่อมแซมนะครับวงเล็บดอกเบี้ยพิเศษนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่นะถ้าสนใจนะครับ มาตรการแบ่งเบาภาระลูกหนี้นะครับเขามีการพักชำระนะครับเงินต้น สาม เดือน แล้วก็ชำระดอกเบี้ยครึ่งหนึ่งนะดอกเบี้ยอีกครึ่งหนึ่งธนาคารลดให้ครับ สามารถติดต่อนะนะครับเข้าการช่วยเหลือมาตรการได้ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน หรือธนาคารออมสินในพื้นที่นะครับได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับหรือสามารถโทรสอบถามนะครับนะ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ได้อะนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธนาคารที่ช่วยเหลือหรือว่าออกมาตรการเร่งด่วนนะครับ ต่อมาครับธนาคารที่สามนะครับเป็น เอส เอ็ม อี D Bank นะครับหรือธนาคารเพื่อ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับมีมาตรการนะครับผมช่วยเหลืออย่างไรบ้างอ่ะเรามาดูกันครับสำหรับในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับก็จะมีการพักชำระหนี้มีสินเชื่อเติมทุนนะครับอ่ารวมไปถึงในเรื่องของการซ่อมแซมฟื้นฟูกิจการด้วยนะครับวงเงินต่อรายสูงสุดเนี่ยห้าล้านบาทอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นครับ เอ็ม แอล อาร์ ลบหนึ่งต่อปีปัจจุบันนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีระยะเวลากู้สูงสุดเจ็ดปีปลอดชำระเงินต้นสูงสุดหกเดือนแรกนะครับในเรื่องของรายละเอียดมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้เขามีพักลดขยายปรับแล้วก็เติม พักเนี่ยเขาจะพักชำระหนี้เงินต้นสูงสุดสิบสองเดือนนะครับลดก็คือลดค่างวด ผ่อนชำระเหลือจ่ายดอกเบี้ยเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดสิบสองเดือนครับขยายครับก็จะมีขยายระยะเวลาการชำระหนี้สูงสุดเจ็ดปีหรือว่านะครับขยายระยะเวลานะครับตั๋วสัญญาเงินสูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ ส่วนปรับเนี่ยก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนหนี้นะครับระยะสั้นเป็นระยะยาวอ่ะยืดออกไปผ่อนชำระสูงสุดห้าปีนะครับแล้วก็สุดท้ายในส่วนของการเติมเขาก็จะมีการเติมทุนฟื้นฟูเศรษฐกิจสินเชื่อธุรกิจยิ้มได้นะครับวงเงินสูงสุดห้าล้านบาทนะครับอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งธนาคารที่นะครับช่วยเหลือกันก็ดูแล้วกันครับว่าเราเป็นนะทางด้านของลูกหนี้ในส่วนของธนาคารไหนหรือสามารถโทรสอบถามได้หนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับนี่ฮะนี่ก็เป็นมาตรการช่วยเหลือนะครับจากธนาคารเพื่อ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับ ต่อไปมาดูในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือกับธนาคารธอส ในการช่วยเหลือน้ำท่วมในครั้งนี้เขามีในเรื่องของการลดเงินงวดหรือว่าลดอัตราดอกเบี้ยนะลดเงินงวด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินงวดที่ชำระปกติลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นระยะเวลาหกเดือนนะครับมีสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำด้วยนะครับเพื่อปลูกสร้างอาคารทดแทนหรือซ่อมแซมอาคารที่ได้รับความเสียหายวงเงินต่อรายไม่เกินหนึ่งล้านบาทอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี้นะครับ มาตรการประนอมหนี้นะครับก็จะมีลูกค้าที่ค้างชำระมากกว่า สาม เดือนนะครับหรือว่าอยู่ระหว่างการประนอมหนี้ปลดชำระดอกเบี้ยนะครับหรือเงินงวด หก เดือนแรกเลยและมาตรการสินไหมเร่งด่วนที่ทำกรมธรรม์ประกันภัยอัคคีภัยที่อยู่อาศัยซึ่งพิจารณาสินไหมอย่างเร่งด่วนกรณีพิเศษนะครับอ่ะก็เป็นในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือน้ำท่วมของธนาคารธอสนะครับไม่หมดนะมีอีกนะครับสำหรับในเรื่องของเจ็ดมาตรการที่ประกาศใหม่ล่าสุดเพิ่มเติมนะครับเริ่มจากอันแรกก็คือมาตรการช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยก่อนนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของที่อยู่อาศัยครับเขามีการลดเงินงวด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินงวดที่ชำระปกติและลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเงินกู้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นระยะเวลา หก เดือนนะครับกรณีหลักประกันของตนเองหรือคู่สมรสนะครับได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการใช้อัตราดอกเบี้ยลอยตัวนะครับอันนี้เป็นลูกค้าปัจจุบันที่เขาบอกนะครับ มาตรการที่สองครับก็คือดอกเบี้ยคงที่ปีแรก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอันนี้ก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็กรณีปลูกสร้างนะครับอาคารทดแทนอาคารเดิมหรือกู้ซ่อมแซมอาคารที่ได้รับความเสียหายครับอันนี้กลุ่มเป้าหมายเป็นลูกค้าปัจจุบันแล้วก็ลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ มาตรการที่สามครับเป็นในเรื่องของมาตรการประนอมหนี้เป็นหลักประกันเสียหายนะเป็นการปลดดอกเบี้ยและเงินงวดหกเดือนแรกนะครับเดือนที่เจ็ดถึงเดือนที่สิบแปดอันนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีวงเล็บนะผ่อนเงินงวดไม่น้อยกว่าดอกเบี้ยรายเดือนนะครับ ต่อมาครับผมนะมาตรการที่สี่ก็คือการกระทบต่อรายได้เป็นการช่วยในการปลดดอกเบี้ยและเงินงวดหกเดือนแรกและผ่อนชำระเงินงวด หนึ่งพัน บาทวงเล็บตัดเงินต้นทั้งหมดนะครับเดือนที่เจ็ดถึงสิบสองนะครับก็เท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะวงเล็บผ่อนเงินงวดไม่น้อยกว่าดอกเบี้ยรายเดือนบวกกับเงินต้นหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่ะก็ในส่วนของรายละเอียดก็เดี๋ยวดูหรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ต่อมาครับในรูปแบบมาตรการที่ห้าในเรื่องของการเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรอันนี้ก็จะช่วยนะครับผู้กู้ร่วมหรือว่าทายาทผ่อนชำระต่อนะครับอัตราดอกเบี้ยตลอดระยะเวลาคงที่ครับผม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ มาตรการที่หกครับอันนี้เสียหายทั้งหลังไม่สามารถซ่อมแซมได้ก็จะเป็นการปลอดหนี้นะครับในส่วนของราคาอาคารและให้ผ่อนชำระต่อเฉพาะในส่วนของที่ดินที่คงเหลืออ่ะนี่ก็เป็นลักษณะมาตรการที่หกแล้วก็มาตรการที่เจ็ดนะครับเป็นมาตรการสินไหมเร่งด่วนนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นผู้ประสบภัย ให้นะครับทำกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยซึ่งคุ้มครองภัยธรรมชาติ สามารถแจ้งเคลมความเสียหาย รับค่าสินไหมเร่งด่วนเป็นกรณีพิเศษ ติดต่อได้สาขาของธอสนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อันนี้ก็เป็น เจ็ด มาตรการเพิ่มเติมนะครับออกมาล่าสุดนะครับผมระยะเวลานะครับยื่นคำขอกู้และก็ทำนิติกรรมเนี่ยเขาระบุไว้ก็ภายใน สามสิบ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองก็คือสิ้นปีนี้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับในเรื่องของผู้ประสบภัยนะครับน้ำท่วมในช่วงนี้นะครับหลายๆจังหวัดนะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ ต่อมาครับผมนะเป็นธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนี่นะครับก็มีมาตรการช่วยเหลือเหมือนกัน ทางด้านของนะครับธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยเขาก็จะมีเพิ่มวงเงินทุนหมุนเวียนระยะสั้นชั่วคราวสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินเดิมมีการลดภาระเงินต้นหรือว่าดอกเบี้ยมีการขยายระยะเวลาชำระเงินด้วยนะครับโดยมาตรการที่นะครับลงรายละเอียดเขามีแบ่งเป็นสองเฟสหรือว่าสองช่วงช่วงแรกก็คือเป็นวงเงินกู้ระยะสั้นนะมีการขยายระยะเวลาตั๋วสัญญาใช้เงินครับสูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับเพิ่มวงเงินหมุนเวียนชั่วคราวสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินหมุนเวียนเดิมทั้งนี้นะครับไม่เกินสองล้านบาทโดยใช้อัตราดอกเบี้ยเดิม เปลี่ยนแปลงหนี้ระยะสั้นเป็นหนี้ระยะยาวนะครับผ่อนชำระสูงสุดสามปีเลยนะครับแล้วก็รูปแบบของวงเงินกู้ระยะยาวนะครับก็มีการขยายระยะเวลานะครับวงเงินกู้สูงสุดเจ็ดปี ปรับลดอัตราดอกเบี้ยปีแรกนะครับลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจ่ายดอกเบี้ยเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงของเดือนแรกพักชำระหนี้เงินต้นสูงสุดหนึ่งปีอ่ะนะครับนี่ก็เป็นนะครับธนาคารที่ช่วยเหลือนะครับต่อมานะครับมาดูในเรื่องของธนาคารธอทนะฮะมีการช่วยเหลือน้ำท่วมอย่างไรบ้างนะครับใครเป็นลูกค้านะครับหรือว่าลูกหนี้ก็สามารถติดต่อได้นะครับมีการพักชำระหนี้เงินต้นวงเล็บครับชำระเฉพาะอัตรากำไรไม่เกินหกเดือนนะครับแล้วก็ยกเว้นค่าชดเชยผิดนัดชำระนะครับผมอ่ะนะครับ ต่อมาครับผมนะครับในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือของบสยนะครับช่วยน้ำท่วมก็จะมีการพักชำระค่าธรรมเนียมตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกเจ็ด นะครับเป็นระยะเวลา หก เดือนนะวงเล็บนับจากวันถึงกำหนดชำระนะครับแล้วก็พักชำระค่างวดนะครับที่อยู่ระหว่างการผ่อนชำระตามแผนปรับโครงสร้างหนี้หรือไม่ผิดนัดชำระเป็นระยะเวลา สาม งวดซึ่งสามารถขอเข้าร่วมได้จนถึง สามสิบ กันยายนปี หกเจ็ด เพิ่มเติมอีกสักนิดครับของมาตรการช่วยเหลือนะครับของบสยนะนะครับเขาก็จะมีช่วยเหลือในเรื่องของน้ำท่วมเพื่อออกมาตรการช่วยเหลือนะครับลูกค้าแล้วก็ลูกหนี้ของบสยนะครับมีการพักชำระค่าธรรมเนียมนะครับและก็ค่าจัดการค้ำหกเดือน นะพักค่างวดสามเดือนนะครับเรามาดูลูกค้าก่อนถ้าลูกค้าเนี่ยนะครับเขามีการออกพักชำระค่าธรรมเนียมการค้ำประกันสินเชื่อและก็การจัดการค้ำประกันนานหกเดือนนับจากวันถึงกำหนดนะชำระค่าธรรมเนียมนะครับ สำหรับ เอส เอ็ม อี ที่เป็นลูกค้าบสย.ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยปีหกเจ็ดนะครับในปัจจุบันและถึงกำหนดนะครับชำระค่าธรรมเนียมการค้ำและค่าจัดการค้ำครับตั้งแต่ยี่สิบสามสิงหาคมหกเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมหกเจ็ดนะครับ ในส่วนของลูกหนี้บ้างนะครับอันนี้เขามีการพักชำระค่างวดเลยนานสามเดือนให้ยื่นคำขอพักชำระหนี้นะครับได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสามสิบกันยายนปีหกเจ็ดนะครับสำหรับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยปีหกเจ็ดนะครับโดยอยู่ระหว่างการผ่อนชำระตามแผนปรับโครงสร้างหนี้และก็ไม่ผิดชำระหนี้นะครับนี่นะครับก็เป็นในเรื่องของธนาคารที่เขาเรียกว่ามาช่วยเหลือนะครับภัยพิบัติน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับผมที่ประสบอุทกภัยนะครับยังไงก็ลองดูว่าท่านเนี่ยเป็นลูกค้านะครับของธนาคารไหนนะครับแล้วเขาจะช่วยท่านได้อย่างไรนะครับก็ลองโทรไปสอบถามนะครับผมนะตามรายละเอียดนะหรือว่าท่านสนใจในเรื่องของมาตรการตัวไหนนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับประโยชน์ที่เกิดขึ้นในเรื่องของมาตรการเร่งด่วนสำหรับเจ็ดแบงค์ที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดหรือมีมาตรการใดที่ช่วยเหลือจากภาครัฐเดี๋ยวเราจะรีบสรุปแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบสิทธิประโยชน์เหล่านี้นะครับผมนะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับผมเอาละวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ